อาจารย์อาจารย์อาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
โอ้อาจารย์กำลังฝึกเต้นอยู่ มีธุระอะไรล่ะ
เอ้าจังซั่น เดี๋ยวเฮาเต้นกันไปคุยกันไปก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> งั้นก็ว่ามา
อ้าวลืมหวัดดีหวัดดีหวัดดีอาจารย์
เออหวัดดี มาหาอาจารย์อีกทำไมล่ะ
ได้ยินข่าวแว่วๆนะว่าอาจารย์สิล้างบ้านเดือนมกราเนี่ยหลัง15มกรา สาว่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์สิล้างบ้าน เลยมาถามว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่
ก็จริงอะสิ ก็มันไม่มีอะไรดีขึ้น อาจารย์ก็เลยคิดว่าคงจะต้องล้างสักหน่อย บ้านจะได้สะอาด ขอร้องแล้ว มันก็ยังเฉยๆกันอยู่นี่
ผมก็ว่าจังซั่นแหละอาจารย์ที่ผมบอกอาจารย์นั่นเด้ ว่าเอามันไว้เฮ็ดหยังให้ที่มันไปโลดไอ้พวกที่ว่ามามันบ่เฮ็ดตามกฎนี่ กฎก็มีตั้งหลายอย่างอ่ะมันบ่เฮ็ดนำอ่ะ
ก็ยังว่า มันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันทำเหมือนเป็นเรื่องยาก กติกากฎของเราก็มีไว้ให้แล้วไม่ใช่จะยากเย็นน่ะ ก็ หนึ่ง7 วันให้มีการโพสต์บ้างให้มีโพสต์ถามตอบหรือว่ามากดไลค์ ประเด็นที่สำคัญก็เรื่องรูปบัตรอีกบางคนก็เฉยเมยตึง ทำเป็นไม่สนใจใยดีกฎก็เขียนไว้หน้าปกอยู่แล้ว ตัวเบ้อเร่อบาลาตัวเล็กกระจิ๋วหลิวก็เหมือนกันแหละ มันก็น่าจะเห็นน่ะ7 วันให้มีการโพสต์รูปบัตรให้ใช้รูปจริง บางคนน่ะเปลี่ยนบัตรอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าเหมือนว่าเพื่อนตายหรือเพื่อนเสียหรือว่าวันสำคัญน่ะ แต่ก็ให้มาแจ้งก่อน แล้วพอถึงเวลา พอประมาณก็เปลี่ยนรูปคืนเราก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้น
ผมก็ว่าอาจารย์ก็บ่แม่นโหดปานนั้นนะผมว่าท่านหนุ่มโสดยังโหดกว่าอาจารย์นี่ผมได้ข่าวว่ายิงเลยติ
<laughs> เออ ทั้งยิงอะ ทั้งโอ้สั่งยิงลูกเดียวเลยอ่ะ
อาจารย์คันท่านหนุ่มมาสั่งอาจารย์ยิง <laughs> อาจารย์อย่ายิงเด้อมันสิโหดเกิน
ไม่รู้แหละแต่ขืนติเตือนกันแล้วอะยังไม่ได้อย่างใจ แค่เรื่องเล็กๆไม่ทำตามกันน่ะก็คงจะต้อง ขว้างระเบิดเลยมั้งตอนนี้
บ้าสิปานนั้นบ่อาจารย์ มันค่อยเว้าค่อยจากันก็ได้นะเรื่องแค่นี้นึง เรื่องมันบ่มีหยังหรอกผมว่า มันเรื่องง่ายๆ แค่มากดไลค์แหน่ 7 มื้อก็ให้เข้ามา ตอบกระทู้โพสต์ถามโน่นทับนี่แหน่ยามเขามาแจกเพลง ก็มากดไลค์ โพสต์ถิ่มจักหน่อยก็ดีบ่ได้เหนื่อยเด้บ่ได้เมื่อยปานใดดอกโอ้ยแค่กดไลค์แค่ โพสต์ คำสองคำแล้วก็ไปอ่ะ มันบ่มีแค่นั้นเด้อาจารย์ผมว่า
อ้าว มีอะไรอีกล่ะที่มากไปกว่านั้น
ไอ้พวกซุ่มโหลดเนี่ยนะ มันเป็นตาเงิดนะผมว่านะ ในกลุ่มอาจารย์ในกลุ่มของเฮานี่ผมว่ามันคนละ300กว่าคนเนี่ย ผมเห็นมาโพสต์มากดมาโหลดมาหยังกันเนี่ย เห็นบ่จักคนเด้อาจารย์บ่พอ50คนเด้ <laughs> อย่างมากสุดอะหมุนเวียนกันน่ะผมว่าประมาณ100อะคน300กว่าคนเนี่ย จักแม่มันเฮ็ดอิหยังกันอยู่บุ
อาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจารย์ก็ตักเตือนตลอดนะ ว่าเนี่ยกิจกรรมกลุ่มเนี่ยให้มากดไลค์กันหน่อย ก็จะได้กดแล้วได้เงินด้วยนะไม่ใช่กดแล้วไม่ได้เงินได้ทองอ่ะ กดแล้วได้เงินอ่ะป๋ามานิดก็บอกแล้วถ้าทำยอดถึง159ก็จะได้เงิน 2,000 ได้ฟรีๆอ่ะแล้วถ้าทำยอดโบนัสแตก เท่าไหร่ล่ะอาจารย์ลืมอีกแล้วเนี่ย
259มั้ง ได้ 4,000 คันว่าผมจำบ่ผิด
น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ก็ไม่มาทำตามกฎกันน่ะแค่มาช่วยกดอ่ะเงินก็จะได้เอาไปแจกจ่ายให้พวกที่มาร้องเพลง พวกที่มาประกวดร้องเพลงก็จะได้มีกำลังใจเนาะ คนทำไม่ดีถ้าได้รางวัลก็ดีใจอ่ะ ไอ้คนทำไม่ดีนี่อาจารย์ ก็อยู่มานานนะวงการนี้ ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองอ่ะไม่สำคัญเลย
แล้วอีหยังล่ะสำคัญอาจารย์
ก็เรื่องขอบคุณเวลาเขามาแจกเพลง แล้วก็เพลงของเขาอ่ะที่เขาทำอ่ะ อย่าได้เอาไปยำกันแค่นั้นแหละเขาก็มีความสุขแล้วคนทำเพลงทำไม่ดีอ่ะ
เออมันก็มาแม่นเรื่องยากนี่อาจารย์ที่อาจารย์เว้ามา เออ มันคือมาโพดแต่ละคนเฮาอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันทำไมเป็นขนาดนั้นน่ะอาจารย์ก็ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วช่วงนี้อ่ะ รู้หรือเปล่าว่าทางแอดมินน่ะ เขากำลังตรวจสอบนะ ให้บอกต่อกันไปด้วย ว่าให้เข้ากลุ่มบ่อยๆช่วงนี้ ให้มีการกระทู้เคลื่อนไหวมั่ง ให้เห็นตัว เห็นโพสต์กันบ้าง หายตอมนี่ได้ข่าวมาว่าจัดหนักนะหลัง15เนี่ย
เอาเถอะบ่อาจารย์หลัง15เนี่ย ผมว่า
เอาจริงแหละตอนเนี้ย เพราะว่ายิงก็ยิงไปแล้วตอนนี้คงจะต้องระเบิดเลย
โอ้โห ปานนั้นบ่อาจารย์คนเฮานี่เนาะขอร้องกันง่ายๆนี่เนาะไอ้สอนก็อาจารย์ก็สอนฟรีแล้วก็ยังมีผู้มีความรู้มาช่วยอาจารย์สอนอีกเพียบโปรแกรมก็ฟรีสอนก็ฟรีมีหยังถามตอบฟรีเบิดซุแนว มีหนำซ้ำ แจกเงินก็แจกฟรีแจกรางวัลก็แจกฟรี
ก็ยังว่าอยู่เนี่ย มันก็น่าเห็นใจนะ พักเนี่ยป๋ามานิดเริ่มวิบแล้วนะ
อ้าวอาจารย์ภาษาวีดมาจากไสล่ะ <laughs> บาดที่นี่
โอ้ อาจารย์จำมาภาษาใต้ อาจารย์อยู่ภาคใต้ คำว่าวิบนี่
มันแปลว่าหยังล่ะอาจารย์คำว่าวิบของภาษาใต้
ก็แปลว่าโมโห โมโหหนัก ฉุน โมโห ในทำนองเนี่ย ป๋ามานิดก็อยากจะแจกรางวัล ก็อยากให้ยอดไลค์นี่มันได้ และตอนเนี้ยได้ข่าวมาว่าอีก28ไลค์ก็จะได้เงินกันแล้ว 2,000 น่ะ ก็เงียบต่อม ไม่มาช่วยกันกด
โอ้ จังซี่ก็ ผมก็ <laughs> โอ้ยผมก็เหนื่อยแทนอาจารย์คือกันล่ะ เห็นอาจารย์จมเตือนอยู่เรื่อย ท่านหนุ่มโสดก็มาขู่มายิงก็ยังคือเก่าอยู่ผมว่ามันบ่ดีขึ้นน่ะเอาที่เอาแน่ๆเลยคือล้างบ้านไปเลยโลดอาจารย์ผมมานะ
สงสัยจะได้ล้างจริงๆแหละตอนเนี้ย ล้างเอาแต่คนที่ มีใจมาอยู่ในกลุ่มเรา คนไหนมีใจมากลุ่มมาด้วยใจก็เก็บไว้นะ คนไหนที่ไม่มาด้วยใจมาซุ่มโหลด ไม่มีความจริงใจไม่แวะเวียนมาดูกลุ่ม
อ๋อผมก็ว่าจังซั่นล่ะอาจารย์ถีบมันไปโลดเอามันไว้เฮ็ดหยังไอ้พวกบ่มาด้วยความเต็มใจอ่ะถีบเลยถีบเลยอาจารย์เงื้อไว้เฮ็ดหยังอ่ะเงื้อไว้แค่นั้นน่ะมันบ่คักดอกผมว่านี่ยันมันไปโลด <laughs>
โอ้ เอาขนาดนั้นจริงๆนะ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกัน หลัง15 ธันวาเนี่ยนะ คงได้รู้กันแหละอาจารย์หมดเรื่องยุ่งแล้วก็ เดี๋ยวก็ ช่วงนี้แอดมินกำลังตรวจสอบว่าใครจะอยู่ใครจะไปกำลังเช็ค ก็เตือนด้วยความหวังดี ถ้ารักกันจริงอยู่ด้วยกัน ก็น่าจะช่วยเหลือกัน กลุ่มขอร้องเกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องอะไรก็น่าจะมาช่วยกันทำหน่อยไม่ใช่เฉยเมยกัน ทำเป็น
ผมว่าจังซี่อาจารย์ผมว่าลางคนเนี่ยมันบ่ได้ตั้งใจมาแบบนั้น มันบ่ได้มาด้วยใจ
อ้าวแล้วมันมายังไงล่ะ
ผมว่ามันตั้งใจเข้ามาเอาโปรแกรมเข้ามาเอาคลิปสอน แล้วมันก็ออกไป มันบ่ได้มาด้วยใจอ่ะมันอาจสิไปเฮ็ดขายเฮ็ดเองเฮ็ดหยังบ่อยู่ในกลุ่มอ่ะคือว่า ผมว่าลางคนมันก็อาจสิ บ่ชอบขี้หน้าอาจารย์
โอ้ ขนาดนั้นเหรออาจารย์ว่าทำดีที่สุดแล้วนะอาจารย์นะ ก็สอนฟรีเนาะมีความรู้แค่นี้ก็ให้แค่นี้ก็ไปศึกษากันต่ออาจารย์ก็บอกแล้วแล้วก็ให้ช่วยกันมีอะไรในกลุ่มก็ช่วยเหลือกันโอ้ ใครทำไม่ดีไม่เป็นน่ะ ก็ช่วยเหลือกันอย่างอื่นได้
แม่นแม่นแม่นอาจารย์ผมว่าคืออยู่ เรื่องอย่างอื่นน่ะซอยกันได้เบิด มีกิจกรรมก็ซอยเหลือกันไผมีเล็กคนละเล็กคนละน้อย ก็มาบริจาคกันได้
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเลย เอางี้แล้วกัน เตือนกันอีกครั้งหนึ่ง อ๋อครั้งนี้ก็คงระเบิด <laughs> ระเบิดแตกแหละ พอป๋ามานี่บอก เอาระเบิดมาคูมันแน่หน้าพวกซุ่มมูนี่ <laughs> ป๋ามานี่บอกว่าทำไมยากขนาดนี้ แม่ไอ้เราก็อยากจะแจกเงิน ทำไมไม่อยากได้กัน
อ่ะอาจารย์ผมว่า ผมมาหาอาจารย์ครั้งนี้ก็ ลองเบิ่งว่ามันสิดีขึ้นบ่ คันบ่ดีขึ้นก็ อย่างเดียวล่ะอาจารย์
ยังไงล่ะ
ก็บอกว่าทีบทีบทีบ ยัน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 มันไปโลด ก็แค่นั้นมันก็จบแล้วเอาแต่คนที่มีความจริงใจอยู่ คนไหนว่ามีความจริงใจก็อย่าอยู่มันเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะอาจารย์ มันจะลกบ้านอาจารย์ตัว
อ่ะ ว่าไงว่ากัน อ่ะ ก็ ขอบอกให้ใครได้ยินข่าวก็บอกต่อๆกันไปแล้วกันนะว่าช่วงเนี้ย ให้รีบแวะเวียนมากลุ่มกัน ถ้าช้ากว่านี้ อาจจะ โดนยัน อ่ะ ก็ บอกต่อกันไปแล้วกัน
เอาละอาจารย์ ผมก็ มีความคิดแค่นี้ละครั้งนี้ วันหน้าเจอกันไหมเนาะอาจารย์ ผมไปละหวัดดีครับ
ไปหวัดดี เจอกันหลัง15แล้วกัน